วันนี้เราก็จะมาดูหุ่นแปลนสร้าง Develop ของฝั่ง Seed Destiny กันบ้างนะครับ ซึ่งจะบอกว่าของฝั่งเนี้ยตัดสินใจมันง่ายกว่าชา Counter Attack เยอะเลยนะ เพราะว่ามันมีตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ สีทองแค่ สาม ตัว สาม สายพอดีนะครับ ยังไงคุณก็ต้องอัพทุกตัวอยู่แล้วนะครับ สร้างทุกตัว ก็คือประกอบไปด้วยสาย tank Destiny Gundam แล้วก็จะมีสาย Attack Legend Gundam ฝั่งที่เป็น Support นะครับก็จะเป็น Destroy Gundam ส่วนฝั่งที่เป็นขั้วตรงข้ามอย่าง Off นะครับ ก็จะยังไม่มีหุ่นสุดสายณเวลานี้นะ โดยมันจะเป็นหุ่นพวกตระกูลที่เป็น แอสเทนะครับ มุราซาเมะ แล้วก็ยาวไปนะ สไตล์สไตล์รูท ซึ่งถ้าเกิดดูตามเนื้อเรื่องของ Seed Destiny นะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วภาคนี้มันดูแบบมองไม่ชัดเจนนะว่าฝ่ายไหนฝ่ายดีฝ่ายร้ายนะครับ แต่มันจะเหมือนกับว่าให้ตัวเอกหลักเป็นของพวกชิน พวกเลนะครับ แล้วก็ลูน่ามาเรีย แล้วก็ให้ฝั่งที่เป็นขั้วตรงข้ามที่เป็นออฟเนี่ย น่าจะเป็นฝั่งของ คิระกับอัสลันแทน เพราะฉะนั้นหุ่นของฝั่งออฟที่น่าจะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องครึ่งหลังนะครับที่เป็น part สองเนี่ย คาดเดาว่าน่าจะเป็น Strike Freedom ที่เป็นร่างร่าง เอส เอส อาร์ แล้วก็น่าจะมีของ Justice นะครับ อาจจะเป็น Infinite Justice ก็ได้ที่เป็นร่าง เอส เอส อาร์ เช่นกันนะครับ สีทอง ในส่วนของหุ่นสีทอง สาม ลำแรกนี้นะครับ คุณจะได้ตัวฟรีมาก่อนลำหนึ่งก็คือเจ้า Legend Gundam จาก Main Stage Seed Destiny ในด่านของ Hard นะครับ ก็คือเป็นตัวแรกที่ให้มาฟรีนะครับ จะบอกว่าของฝั่ง Seed Destiny มีด่าน Hard ค่อนข้างน้อยนะครับ ด่านเดียวทำให้คุณ skip รายวันได้แค่ สาม ครั้งนะครับ เก็บพวกที่เป็นทั้งตัว เฟืองนะครับ เฟืองแบบทั่วไปกับเฟืองเฉพาะเนี่ยได้ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องกระจายกันทั้ง สาม ตัวนี้ ก็อาจจะต้อง skip เพิ่มเติมในช่วงแรกเป็นพวกด่าน normal นะครับ ที่มีโอกาสในการจับหุ่นระดับ เอส อาร์ เพิ่มเติมได้ทำให้ประหยัดนะครับ พวกเฟืองทั่วไปได้ อย่างเช่นในด่าน สิบสาม หรือว่าในด่านที่เป็นด่าน แปด นะครับ ก็มีตัว เอส อาร์ ให้เก็บ ด่าน หก นะครับ ก็ใช้เวลาค่อยๆทำไปก็ได้นะครับสำหรับ Seed Destiny ที่ตอนนี้ยังมีด่านน้อยนะ แต่เดี๋ยวพอมันขยายครึ่งหลังมา ก็คิดว่าน่าจะมีด่าน Hard สอง Hard สาม เพิ่มเติมมาให้ แล้วก็ขยายด่าน normal ขึ้นไปนะครับ จนจบเนื้อเรื่องเลยก็น่าจะประมาณ สิบแปด สิบเก้า ด่านราวๆนี้ ทีนี้เรามาดูสมรรถนะของหุ่นทั้ง สาม ลำนี้กันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากเจ้า Destiny ที่หลายๆคนนะครับอาจจะเสียดายว่าทำไมมันมาเป็นตัวแท้งผมจะบอกว่าการที่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับเป็นตัวแท้ง Durability อ่ะดีแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าตามตัวที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าตัว ยู อาร์ ที่มานะครับในซีรีส์เนี่ยที่เป็น อี เอ็กซ์ ต่อท้ายอ่ะจะเป็นคนละ type เสมอ เพราะฉะนั้นการที่เจ้า Destiny ร่างทองเนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับ หมายความว่าตัวที่จะมาเป็นระดับ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเป็นดาบแดง เพราะว่าอย่างตัวที่มันขายตอนนี้นะครับเป็น Force Impulse ก็เป็น Support ไปแล้วแทบจะการันตีได้เลยนะครับว่า Destiny ร่าง ยู อาร์ อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นตัวสายดาบแดง Attack อย่างแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็น Limited ด้วย สำหรับร่างแท้งนะครับก็จะมี status อยู่ที่ Status Max นะครับก็คือถือว่าค่อนข้างทั่วไปนะสำหรับสายแท้งตัวที่เป็น เอส อาร์ Max สุดก็คือ สาม ดาวเลเวลร้อยนะครับ เอช พี หนึ่งแสน Defense หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด แล้วก็มี Move นะครับ ห้า ช่อง Attack ก็อยู่กลางๆนะครับประมาณระดับเดียวกับพวกตัว Support มี Ability ที่เป็นเพิ่ม Defense แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าช่องกลางเนี่ยมันจะเป็น skill เฉพาะของภาคนะครับ อย่างของภาค Seed ทั้งหมดเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการเพิ่ม อี เอ็น เหมือนกับสร้างมาเป็นกิมมิคว่าเป็นหุ่นที่ใช้พลังงานสูงนะครับทุกตัวละครเลย ตัวนี้ก็ครับก็จะเป็นการ regen อี เอ็น ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก turn ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของ Char Counterattack ก็จะเป็นพวก Psycho Frame ใช่ไหมเพิ่มแม่นเพิ่มหลบก็ยังดีกว่านะ เพราะว่า อี เอ็น มันจะบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างไร้สาระมากๆ แล้วก็จะมี Variable Phase Shift Armor นะครับ เป็นความสามารถเฉพาะของภาค Seed เช่นกันในการต่อต้านอาวุธ Physical ตัวนี้ก็จะกันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อาวุธจะมีด้วยกัน สองท่าที่เป็น debuff ซึ่งก็จะเป็น debuff ใหม่เช่นกันนะ แบบเดียวกับของ Char Counterattack นะครับ ก็จะมีทั้งการลด damage beam ลด damage special อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง Seed นะครับ ลด damage physical ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่านี้ สามถึงสี่ ช่องคำนวณด้วย range นะครับ แล้วก็ damage ไม่สูงมากนะ สี่พันหกร้อยแปดสิบ อีกท่าหนึ่งนะครับผมจะบอกว่าท่านี้ค่อนข้างแรงเลยนะ power ห้าพันสี่ร้อย ระยะ หนึ่งถึงสาม ช่อง แล้วก็มี attack down ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มี re special อีก สองท่าก็จะเป็นท่าที่ไม่มี debuff แล้วก็คงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ High Energy Beam Rifle หนึ่งถึงสาม ช่อง กับตัวที่เป็น Alondite Beam Sword อันนี้ก็ หนึ่งถึงสอง ช่องนะครับ ก็จะบอกว่าถึงจะเป็นตัวแท้งนะครับ ก็จะมีท่าหนึ่งที่เหมือนกับว่ายังมีจุดขายของ Destiny ที่เป็นสายโจมตีนะครับ ห้าพันสี่ร้อย แต่ด้วยสเปคของ Attack ไม่สูงมากนะครับ ก็คงไม่ได้หวังเรื่องของ Damage เท่าไหร่นะครับ นอกจากเรื่องของ Debuff ระยะสี่ช่องสูงสุดนะครับในการยิง ก็มีโอกาสโดนสวนได้เช่นกัน หุ่นของภาค Seed จะค่อนข้างเด่นในเรื่องของการลงได้ทุกพื้นที่นะครับ บินได้อวกาศพื้นดิน บนพื้นน้ำแล้วก็ใต้น้ำลด move ครึ่งหนึ่ง มีโล่มาให้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับตัวแท้งในการลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาก็จะเป็นเจ้า Legend นะครับที่มาเป็นสายดาบแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตัว ยู อาร์ อี เอ็กซ์ ที่น่าจะมานะครับ ก็เดาได้เลยว่าเนื่องจากว่าตัวมันเป็นหุ่นสายแท้งนะครับโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ยู อาร์ ก็น่าจะเป็นร่างแท้ง Durability ก็น่าจะครบ สาม สายนะครับสำหรับ ยู อาร์ ของฝั่ง Seed Destiny นะครับ ก็ตามลำดับนะ คิดว่าน่าจะเป็นตัว Destiny ยู อาร์ เป็นดาบแดง แล้วก็ Legend ยู อาร์ ก็จะเป็นแท้งในขณะที่ Force Impulse นะครับที่มาแล้วก็จะเป็น Support ครบพอดีนะ สาม สาย ตัว Legend กันดั้มที่เป็นสาย Attack นะครับของตัวสีทองนะครับ ก็จะมีสเปคตามนี้นะ อ่า status max นะครับโจมตีมาตรฐานนะครับของสายดาบแดง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง Mobility แปดพันเก้า Move ห้า นะครับ แล้วก็ลงได้ทุกพื้นที่ มีโล่ให้ มี ability นะครับเป็น Attack แล้วก็ตัวนี้นะครับของภาค Regen ได้กับ Phase Shift Armor ต้าน Physics สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาวุธนะครับถือว่าค่อนข้างแรงอยู่กับ Dragoon System แต่ว่าระยะก็ถือว่าไม่ได้ไกลสุดนะ สองถึงสี่ ช่อง คำนวณด้วย Awake นะครับ ซึ่ง Awake เป็นค่าหลักของตัวละคร Coordinator นะ ของตัวละครในฝั่งนี้ ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ยังมีเพิ่ม Increase Critical Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ Critical ตั้งต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างตีแรง แล้วก็เป็น Special ด้วยนะครับ Special นี่ก็จะถือว่าค่อนข้างดีนะครับในหุ่นฝั่งนี้นะที่จะไม่ติด Phase Shift ที่เป็นต้านฟิสิกส์หรือว่าพวกที่เป็นต้าน beam ทั้งหลายนะครับ อีกท่าหนึ่งเป็นท่าสำรองนะครับ ปิดระยะ หนึ่ง ช่อง ก็ตัวนี้นะครับระยะแคบสุด หนึ่ง ช่องจะแรงสุดนะ damage สี่พันห้าร้อยหกสิบ range แล้วก็ beam อีกท่าหนึ่งเป็นท่าที่ไม่ได้ใช้นะครับไอตัวนี้ Defiant Kai Beam Javelin ระยะ หนึ่ง ช่องเบากว่า ผมยกให้ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวตีแรงอันดับต้นๆของฝั่ง Alternative นะครับด้วย ห้าพันสี่ร้อย นะ แต่ระยะก็ยังถือว่าไม่สุด ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นสาย support ประจำซีรีส์นี้นะครับ Destroy Gundam ซึ่งจะบอกว่าสายการผลิตนั้นยาวมากๆนะ ใช้ตัวแล้วก็ใช้พวกอุปกรณ์วัตถุดิบในการอัพนะครับ เยอะมากๆตัวเนี้ย ก็ถ้าเกิดเป็น Bulk Development นะครับ ก็คือใช้เฟืองรวมไปแล้วนะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า ในขณะที่ Legend Gundam นะครับใช้อยู่ที่เฟืองทั่วไป หกสิบสาม แล้วก็เจ้า Destiny นะครับเอา Destiny เยอะกว่านะ เฟืองทั่วไป หนึ่งร้อยสิบสี่ เพราะว่ามันใช้ตัวฐานเป็น สามร่างนะ ร่าง Sword Impulse ร่าง Force Impulse แล้วก็ร่าง Burst Impulse สำหรับ Destroy Gundam นะครับ ก็จะมีสเปค status อยู่ที่ Level Max ประมาณนี้นะครับ Attack ยังถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับสาย Support มี Mobility สูง เก้าพัน แต่ว่าระยะเดินค่อนข้างแคบนะครับ สี่ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องพื้นที่นะครับ ตัวนี้จะบินไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วสามารถบินได้กรณีที่แปลงเป็นยานนะครับ แต่นั่นแหละพอแปลงเป็นยานปุ๊บท่าที่เป็น debuff จะหายไปนะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าถือว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็ระยะเดิน ในส่วนของ ability นะครับก็จะมี อี เอ็น แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับพิเศษให้ก็คือ Positron Reflector นะครับ อันนี้จะเป็นถ้าเกิด damage ที่ต่ำกว่า สี่พัน นะครับ จะไม่เกิดผล แล้วก็ Phase Shift Armor ต้าน Physics สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านของอาวุธก็จะมี debuff ระยะ สองถึงสี่ ช่อง Barrage นะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่ม Special Damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า Power ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ห้าพันสี่ร้อย เลยทีเดียว แล้วก็มีท่า map นะครับ เป็น Def Down ยิงค่อนข้างกว้างนะครับ Power สามพันแปดร้อยสี่สิบ อีกท่าหนึ่งก็คือเป็นท่าที่ไม่ได้ใช้เช่นกัน หุ่นสีทองภาคนี้เหมือนจะเด่นที่ Power นะครับ จะมีแต่ละตัวนี่มี Power ห้าพันสี่ร้อย ทั้ง สามลำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Support สายดาบก็มีท่า ห้าพันสี่ร้อย แม้กระทั่งสายแทงนะเขาก็จะมีท่าโจมตี ห้าพันสี่ร้อย เช่นกัน สำหรับลำดับในการผลิตนะครับ ไอ้ตัวแรกเนี่ยของ Regen ได้ฟรีอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้ผลิตตัวที่เป็น Tank Destiny มาก่อนนะครับสักศูนย์ดาว แล้วก็ไปลงที่ Destroy Gundam ให้ครบ สาม สายนะครับ จากนั้นการอัพดาวผมคิดว่าน่าจะอัพตัวที่เป็น Legend Gundam นะครับให้เต็ม สาม ดาวก่อน แล้วก็ถึงจะไปที่ Destiny นะครับ แล้วค่อยไปจบที่ Support สำหรับการใช้งานก็จะมีด่าน normal สิบสอง นะครับของฝั่ง Seed Destiny นะ ก็ลงได้ทั้งหมด สี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือ Destiny Legend อ่าแล้วก็จะมีตัว Event ด้วยนะครับ อย่างอ่า Destiny Impulse แล้วก็ Destroy อื่นๆนะครับ จริงๆแล้วจะบอกว่าด่านนี้ถ้าเกิดคุณมีพวก ยู อาร์ อย่าง Strike Freedom หรือว่า Freedom มันจบได้ง่ายอยู่แล้ว กับลง Hard หมายเลขแปดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถลงของ Seed Destiny ได้เช่นกันนะ ก็คือเจ้าสี่ลำนี้ประกอบไปด้วย Destiny Destroy Legend แล้วก็ Destiny Impulse แต่จะลงในด่านหมายเลขห้า Hard ของ Seed ปกติไม่ได้นะครับ เพราะจะไม่มีตัวเลือกของตัวสี่ตัวละครนี้ แล้วก็จะลง Expert หมายเลขสองนะครับที่เป็น Alternative กับหมายเลขสามที่เป็น Seed Series แล้วก็จะมีหุ่นแท้งอย่าง Destiny นะครับที่ไปลงตัวเอกได้นะครับ ก็จะเป็นลำนี้ สำหรับการผ่าน normal สิบสอง ของ Seed Destiny นะครับ ก็สามารถใช้สี่ตัวละครนี้ลงได้เลยนะ ก็เลเวลเก้าสิบทั้งหมดนะครับ ลงไปแล้วก็ผู้ขับขี่จะเป็นเฉพาะซีรีส์เป็นสเกลมานะครับ ก็จะมีเจ้าชินนะครับมาขับ Destiny เป็นสายแท้ง แล้วก็จะมีเจ้าเลสมาเอลนะครับ ตัวนี้จะมาขับตัว Legend อีกลำหนึ่งไอ้ที่เป็น Destiny Impulse นะครับผมให้ลูน่ามาเรียคอกขับนะ เป็นสายดาบแดง สุดท้ายเจ้า Destroy เนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับจะมีตัวละครที่ขับนะครับในซีรีส์มันจะเป็นสเตลล่าแต่ว่าสเตลล่ามันเป็นสายดาบแดงไงก็เลยให้ให้ตัวที่มันอยู่ในแก๊งเดียวกันนะครับ อย่างเจ้าสติงมาขับแทน ก็จะมีอัพสามดาวไปแค่ Destiny Impulse นะครับที่ง่ายสุดส่วนพวกยานสร้างยังศูนย์ดาวหมดเลยนะ แต่ว่าเลเวลเก้าสิบมันผ่านได้ง่ายๆอยู่แล้ว จริงๆก็คือจัดการอเล็กดีโน่ก็พอนะครับ แต่ว่ามันอยู่ด้านหลังแล้วก็มีเจ้า Force Impulse นะครับ Sword Impulse ของเจ้าชินมาป้องกันอยู่นะสองโล่สองตัวเป็นสองกระสุน ตอนนี้มี map นะยิงใส่ได้ ให้ตัวนี้ก็คือใช้ท่าแรงสุดให้ดูเนาะเดี๋ยวดูท่าเท่ๆของ Destiny กันหน่อย
そんな好き勝手させるもんか。
นี่เดี๋ยวร่าง ยู อาร์ ก็จะมีภาพประมาณนี้แหละ
シンには負けられないわ。私だって。
อันนี้ก็ Excalibur ดาบพาเรือ
させない。
何？
แล้วก็ Regen Regen ใช้ Dragoon System
止める。レジェンドのシステムを使用する。止める。決める。邪魔だ。レジェンド。また戦争がしたいのか。そこだ。止める。
逃がすかよ。
เดี๋ยวปิดด้วยอีกท่าให้ดูแล้วกันเนาะ
もらった。
ก็ประมาณนี้สำหรับหุ่นสร้างของฝั่ง Seed Destiny สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ